เจ้าชายหมาป่าผู้ภักดี ฟรานเชสโก้ ต๊อตติ นี่คือบุรุษที่ไม่มีสิ่งใดมาสั่นคลอนจิตใจของแกได้ เล่นอยู่กับสโมสรเดียว ใครมาจีบก็โนสน โนแคร์ ต๊อตติคือเบอร์ 10 ในอุดมคติ แกมีสถานะระดับเจ้าชายของสโมสรของกรุงโรม และเป็นลีเจนด์ตลอดกาลของโรม่า เป็นเด็กท้องถิ่นแท้ๆ ขึ้นมาเล่นอาชีพตั้งแต่วัยแค่ 16 พออายุ 22 ทุกคนยอมรับให้แกเป็นผู้นำของทีม แกเล่นได้หมดถ้าเป็นเกมรุก คลาสเหนือชั้น ทั้งยิงทั้งจ่ายครบเครื่องต้มยำ ตำแหน่งที่แกถนัดสุด ก็ต้องเป็นตำแหน่งเบอร์ 10 มาในแนว playmaker เป็นผู้บัญชาการดังหัวใจของทีม แต่แกเล่น false nine ก็ได้ การเล่นของแกสง่างาม เซนส์บอลของแกสูงส่ง ถักบอลได้นิ่มนวล แต่ถ้าจะอัดแกก็หวดได้เต็มใบ สายตาแกนี่สุดยอดจ่ายบอลได้ทุกรูปแบบ ทะลงทะลุช่องหรือจะวางยาวๆเปลี่ยนแกน ที่เด็ดของแกนี่ต้องลูกตอกส้น มันเหมือนกับต้องมน เทคนิคของแกนี่เหลือแดก สร้างความแตกต่างในเกมได้ประจำ แกเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่ เป็นตัวแทนของฟุตบอลอิตาลี ที่ได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมอาชีพ ใครเคยดวลกับแกเป็นต้องติดใจ ว่าทำไมแกถึงยิ่งใหญ่เพียงนั้น แกสมบูรณ์แบบมากความสำเร็จครบครัน แต่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่แกไม่เคยย้ายไปไหนเลย เรอัลมาดริดเคยอยากได้แกมาร่วมทัพมาก แต่แกก็ไม่ยอมไป ยังไงก็จะอยู่กับโรม่าที่เดียว ถึงแม้ว่าโรม่ามีปัญหาทางการเงิน จนต้องจำใจจะขายต๊อตติออกจากสโมสร ต๊อตติแกก็แอบลังเล เพราะนั่นก็คือที่เดียวที่เหมาะสมกับแก แต่แกก็หักห้ามใจตัวเองไว้ได้ ตัดสินใจจะอยู่กับทีมรักไปจนจะเลิกเล่น อยู่จนเป็นตำนานสัญลักษณ์สโมสร แม้จะได้แชมป์น้อยนิดแกก็โอเค แต่สิ่งที่แกได้กลับมาก็คือ แกได้รับความเคารพจากเรอัลมาดริดที่แกปฏิเสธอย่างจริงใจ แกได้ความรักจากชาวเมือง ซึ่งตรงนี้มันอาจจะยิ่งใหญ่กว่าแชมป์ก็ได้ ในงานอำลาแกสโมสรจัดให้อย่างยิ่งใหญ่ ใครนั่งดูสดต้องมีน้ำตาแตก ภาพและแกก็สง่างามเหมือนฟุตบอลในแบบที่แกเล่น และลูกที่แกเตะเกรียนโอบาโลเตลลี่ยังคงอยู่ในใจจานเสมอ